Got a hop up here. Turbocharger.
เป็นขา
Knockdown shield here. Level 4.
I could use that.
Shotgun bolt here. Level 3.
Backpack here. Level 4.
Shotgun bolt here. Level 4.
Thank you.
That's for me. Wow, so kind. Thanks.
Yeah, I could use that. Rápido.
Laser sight here. Level 3.
ฟาร์มของยาวเลยตอนนี้
ฮะ
<laughs> ฟาร์มของยาวเลย ไอ้ตรงเนี้ยเป็นเดือดที่เดือดอยู่นะ
มาดู
Knockdown shield here. Level 2.
แต่เจอรอบนี้ไปโอ้โหเงียบกิ๊บ เอ๊ะ อะไรหายไปว่า
ไม่มีอะไรหายพี่เจ้าของทนายเปล่าเจ้าของทนายอ่ะอยู่ในตัวผมหนึ่งอันอ่ะ
<laughs> ไหวเชียว
48พี่ นั่นแหละพี่
ไหวจัดเลยนะ
Got some extra supplies. I leveled up and done an upgrade too.
Can't stick around, but this can.
สไนยังไม่เจอเลย
ไม่รู้
I'm upgraded and ready to jam.
ข้างบนเป็นของดี เฮ้ย
Something tells me there's bad dudes that way.
ฝั่งนู้นเลย อุ้ยลูกซองทอง
ลองบัวทองโอ้ย แต่ที่ drop ตรงนี้คือลูกซอง
ใช่ เห็นมันรอเอาลูกซองทองมั้ง เอาสักหน่อย ก็ได้
Peacekeeper here. I need a weapon.
Target over there.
ต้องการแค่สไนอะแค่นั้นเลย แต่ไม่เจอ
นั่น
Shield battery here.
เพราะของแต่งครบเลยอะตอนเนี้ย
ไปดูฝั่งเนี้ย
Got my goggles set on that area.
ไป
เฮ้ยข้างหน้าผมข้างหน้าผม
Mira, someone's out there. They're far.
นี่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  จุบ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 ไว้จุบไว้
มา
Hostile close.
Firing!
Squad, armor!
Yo, cracked an enemy shield.
สวย
Take fire! Yo, cracked an enemy shield.
แหลก
Recharging my shields.
Reloading! They're not getting back up from that.
Tossing a frag. Throwing an arc star.
เดี๋ยวหาสไนก่อน
Shield battery here.
Being shot.
เฮ้ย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  ไม่ด่วน
Using a void nexus.
ด่วนด่วนด่วน
เพื่อนมาพี่เพื่อนมาแล้ว
Using a void net, it's me picking you up. So you best not toss me in a broom closet again.
โอ้โหโอ้โหโอ้ย
Shield
คุณเริ่มกลิ่นแปลกๆละ
Charging up my shields. Let's be honest,
ระวังระวัง
I'm the
I'm spotted.
ค่อยๆค่อยๆ
Taking fire.
Throw an arc star!
ช้างระวัง
โอ้ยไอ้เนี่ยเอามัน
No bueno.
สวย
Enemy shield.
เออ
Stand tall, oh. I'm still here to pick you up.
งานห้างเราก็ต้องเจอคนเสี่ยงตายแล้วไอ้น้อง
Shields recharging.
เอาวิงแมนไปแทนก่อน
มีคนชุบวะน่ะมีคนชุบ
สไน อ่า
เฮ้ยใกล้ๆข้างล่างเราเลย
Target over think we got a
ข้างล่างเราเลย
and it's making noise this way.
ใช้เวลาไปหามัน
มา เปลี่ยนปืนก่อน เอาปืนให้ไปแทนสไนก่อน
We've got trouble.
Fire. I leveled up and earned an upgrade too. Reloading. Got an upgrade. Gonna put it to use.
โอ้ยน่าเข้ามากเลยอ่ะแต่ตายหมดแล้ว
ต่ออยู่ต่ออยู่
Reload. Looks like a care package is coming in. Enemy spotted.
ดิพชั่นโอเค
I'm spotted. Taking fire.
Reloading. Just kidding, Matt. Here's your birthday present.
เสียงอะไรวะนะ
ข้าวกับข้าว ทำบุญเลยมั้ง
หมวก
Helmet here. Got an extended energy mag here.
เอเนจี
Level 4.
ไม่มีใครทำอะไรจี้เลย
มีเพื่อนอะ เอาเพื่อนทิ้งเหรอ
ทำไม อ้าวกูเห็นทำไมผมเห็นเพี้ยนมีแค่ลูกศรเดียววะ
เออ
บักแดก
Spot on.
มันโดนอีกที่
Reloading.
นี่น่าเข้าว่ะ ไปป่ะไปป่ะ
ไปดิไป
Throwing jump pad. Ah, got my eyes that way.
โอ
ไอ้ช้าง
้ วางหน่อย
1 minute. Rings nearby.
ตามเรามั้งน่ะ มันทุบแล้วมันทุบ
ชุบชุบชุบ
อยู่ไหนบน
บนบนบน
45 seconds. Break the shield now.
Crack the bad dude shield.
Look out. Taking fire. I'm spotted. Taking fire. Their shield now.
สวย
Down another one.
อุ้ยแปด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 นี้เลย
พี่ได้ของพี่ได้ปืนละ
อะไร ชื่อแบตเตอรี่มันแปดเลย
Knockdown shield here. Level 4. 10 seconds, the ring's just ahead.
สามตี ทำไมไม่คว้างบนวะนะทำไมไม่คว้างข้างล่างทำไมนะ
Listen up, the ring's moving. Gonna use a void med. Just speed time.
Care package incoming. Wait, care package over there.
ดีมากเพื่อน
Come on, say hello.
ช้าง damage เท่าไหร่วะนะ
นิดเดียวเองพี่เท่าไหร่อ่ะ
500
หารสองพี่
52ฮะ
หยอกหยอก คูณสองพี่คูณสอง
คูณสองโอ้โห
พันหนึ่ง
แม่ ไม่แปลกหรอก
<laughs>
ช้างสแกนหน่อย
สแกนไหน
Watching that spot.
สแกนไปแล้ว
สแกนไม่ได้หรอ
เออ
ติ๊กหน่อย
ไออีโวชั่นไอ
อ๋อ
อะไรได้ไออะไรนะไอนะเอเนจีนั่นน่ะ เฮ้ยมาไม่ต้องเปิด
Rings nearby, 1 minute till close.
ลงมาล่างลงมาล่าง นู่นนู่นตัวปลอมตัวปลอม
พี่ชาร์จก่อน
สองครั้ง เอ๊ตัวปลอมก็เนียนเกินไปปะวะ
Ring and closing in 45.
เอ๊
ปลอมปลอมตัวปลอมตัวปลอม หาอย่างนั้นอะ อ๋อมันยิงอีกที่อยู่ช้าง
ตุด
30 seconds, rings close.
อีกสองตัวไม่รู้
โอ้โว้โว้โว้ยิงทำไมกูไอ้เปรต
Broke their shield now.
ก็แตก
Raining fire. Broke a shield.
ระวังนะใกล้ๆเรามีนะตัวปลอมไม่รู้
ตัวจริง ข้างใน
Enemy over there.
The mark's over here.
70
Got him.
Throwing an arc star.
70
Reloading.
วง ไหนวะไหนวะ
เจ็บตัวจริงตัวจริง
ไม่ตะเกีย คือยิงไปแล้วแล้วมันไม่รู้อยู่ไหนไง
Yes, drone if you need it. Giving my shields a recharge.
ไอ้เหี้ยกูหันซ้ายหันขวาไม่กูไม่เห็นพี่มากูไม่เห็นมันเลยเหี้ยว่าแต่ฟัก
Reloading. 60 seconds to ring close.
เฮ้ยเฮ้ย ไหนวะ ล่างนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ก็แตก
Broke the shield now.
นี่ตัวมันต้องอยู่แถวนี้ดิ
Target spotted.
โอ้ยมันอยู่ในใกล้ๆนั่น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 
ขึ้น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 
มันอยู่ฝั่งนั้น บ้านนี้
ช้างลง น็อก
โอ้ย ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ตาย
ตามหมดใช่ไหมโอเคโอเค
หมดหมดหมด
To us.
ขึ้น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 
รู้ของรู้ของ
The last one in the squad.
Only one squad left to toy with.
อุ้ยสไนสแตลสแตล ของฟู
I'm spotted.
เอาอยู่ตรงนู้นเหรอดิวิชั่นดิวิ ชั่น
Enemy over there.
ไม่เอาดิวชั่น
Hostile spotted.
ระวังนะ สองตัวเห็นสองตัว
Recharging my shield.
ชิวชิว มาตรงนี้
มันต้องขึ้นมันต้องขึ้น
นี่
แปดแปด
Taking fire.
สแต็ก เอาหัว
Just giving my shields a recharge.
ก่อฟ้าก่อม่วง
ก็ได้ ก็ได้วะไม่
ก่อฟ้าก่อม่วงม่วงพี่มันก็รอม่วง โอ้กินไก่แล้วเงี้ยกินไก่แล้วดูฝั่งนี้เลยพี่
พี่ชาร์จอยู่พี่ชาร์จอยู่
มันตายแล้วอย่างเงี้ย
ก็แตก
Broke their shield now.
น็อก หมด
อ๋อ
Enemy down.
ลงล่างทำไมมันอยู่ข้างบนมันก็ดีของมันอยู่แล้ว เนี่ยหิวของไงหิวอีโมชั่นไง อีอ่ะ
You are the Apex Champions.
เขาเรียกว่าปืนตนเองไม่ดีอยากได้ปืนแดง แยกตัวเลยพี่
แจกดีกว่า
Beauty of a view, eh?
เหมือนไม่อยู่
Let's rock and roll.
อยู่มันอันนี้นี่ เราเจอนะ
ตีหนึ่งตีหนึ่ง
Making contact with enemy.
พี่ลงนี่นะ
Let's go that way.
เชื่อผมแล้วล่ะ
Looking to Echo for a better angle.
โอ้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 ได้อยู่ได้อยู่
Reloading.
ลงไปได้ปะข้างล่างลงได้ปะ
ลงได้
พี่มา
มา
ขอฮิวขอฮิวขอฮิว
ได้
Health drone if you need it.
ต้องรีบฟาร์มของเลยพี่ลงล่างได้ปะ
ลงได้ลงได้ลงได้ลงทางซ้ายได้
ลงเลยลงเลย ต้องรีบฟาร์มของ มันอยู่บนหัวเรา
ในลูกสองอะตอนนี้ ก็แตก
I'm getting shot at.
ใจเย็นใจเย็น
Grenade.
ผมยังอยู่นะ
พี่ลงพี่ลงพี่ลงตรงนี้
Recharge.
Opening fire on our prey. I'm bleeding out.
โอ้ ชุบไปชุบเลยพี่
Quit lying. Broke their shield now.
โทษทีนะ
Enemy down. Leveled up. Enemy shield broke.
พี่ลงพี่ลง
Taking damage.
ตายหมดตายหมด
That shield. Recharging my shields.
There goes the last. Nope. You're not dying.
ชุบพี่มาชุบก่อนเดี๋ยวพี่
มีน้องดาวชิวทองข้างหลัง
Replenish the source.
ได้
Over here.
Gonna need to carry more bandages round you, huh, Walter?
เราต้องไม่ได้ ของ อ้าวโอเค
อะไรช้าง
อัปเกรดผิดอะไรดิ เล่นจนชิน
Evo Harvester here.
ทำอะไรไปวะ
Patching myself up a
อ๋อ
อัพ
bit.
อติ
เพิ่ม ใช่ใช่
Got an extended energy mag right here. Level 3.
Recharging my shield.
Healing up.
Patching myself up a bit.
ตกใจ
ใจเลยพี่ ไอ้แบ็คแมน
<laughs>
<laughs>
New kill leader.
ผมรู้ว่าคุณดู
Extended energy mag here. Mobile respawn beacon here. Providing mend.
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยดูดหมดเลยไม่เอาแม่งไม่ได้เล่นหมดเลยนี่หว่าไอ้เหี้ย
Got an extended energy mag right here.
ไม่เอามา ก่อน กูเล่น
Level 4.
Make use of that.
แม่ง อย่าเห็นทองเก็บก่อนละ
Got some extra supplies.
ทองจ้าเลย
เฮ้ยมีข้างหน้าผม
Got some prey right here.
มันเห็นละ
Just try and hide with that.
ก็แตกก็แตก
Enemy shields
สวย
ล้ม
Listen up, I'm getting shot at. Just giving my shields a recharge.
พี่ชิวพี่ชิว
หมอล้ม อยากซ้ำหมอมาก พี่ยืนตรงนี้นะผมไปดูหมอน
Enemy spotted. Reloading. Just giving my shields a recharge.
โอ้ย
I'm spotted. Taking fire.
Taking fire.
ก็แตก
Enemy shields broke. Reloading.
โอ้ยมันชุบเสร็จแล้ว โอ้โหชุบไวจังวะเฮ้ย
I'm out of light
My shield.
กระสุนหมด
ammo.
Watch my back. I'm using it.
กระสุนอะไรพี่หมดนะ
เฮ้ย แม่งเอ้
I'm out of light ammo.
ย
I'm spotted. Taking fire.
พี่กับตายพี่กับตาย
Come on, say hello.
ขึ้นบนบน
มาจอพี่
Listen up, I'm getting shot at.
โอ้โหเพี้ยนแม่งก็เสือกอยู่ไกลไอ้เหี้ย
Recharging my shield.
ต้องหนีแล้วพี่ไม่ได้
Joker here.
ฟิวแม่งโง่ไอ้เหี้ย
I'm out of light ammo.
อยู่ไกลเกินอะ
ไม่มีกระสุนแล้วตอนเนี้ย
โง่ว่ะ
Trident. I don't crash. I creatively.
มันแน่มาหาเราได้อยู่
Got an upgrade, gonna put it to use.
เดี๋ยวพี่ค้ามัน
Leveled up. It's upgrade. Don't worry, I got a squad mate's banner. We're all inside the ring. Good. Health drone if you need it.
มา
คุณตี้คุณตี้
อยู่ไหนฝั่งไหนอะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
Hostile spotted.
โอเคพี่หนีแล้ว พี่
Got a replicator coming down.
มันจำ tower มาหาเราแน่นอนมันจำ tower มาหาเราแน่นอน
พี่ขอกระสุนโอ้โหกระสุนมี
เร็วพี่เร็วเลยเร็วเลยมันจำแล้วพี่
ช้างโดดได้โดดเลย skill อะ
ชิวๆแล้ว
ช้างมีกระสุนอะไรเท่าไหร่
เก็บ300
แบ่งให้พี่หน่อย
ข้างใน ไม่มี
Picking up on prey activity over there. Light ammo here.
ข้างหน้ามี ไอ้ฟิวนี่ตังหงิดหลายรอบแล้ว ข้ามหัวแน่ลงกับเรา
Rings nearby, 1 minute till close. New kill leader, go and watch out.
ลงกับเรา
มาเดี๋ยว
ไม่สนใจพี่ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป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 เดี๋ยวพี่
โอ้ยเชี่ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ข้างหน้าเรามี
มีใช่ไหม
ใช่มี
45 seconds, rings close.
ไปไหนไปไหน
จำ
Deploying an evac tower.
จำไหนเดียว
Look.
ขึ้นไปฝั่งบนนู้นอะบนนู้นพี่โดดเลยพี่โดดเลยบนนู้นเลยบนนู้นเลย
ได้
I'm spotted, taking fire.
ไม่ได้หรอได้อยู่ได้อยู่
30 seconds, rings close.
ต้องเข้านี่ต้องเข้านี่
Let's go that way.
โอเค
พี่ชื่อแบบ
Just giving my shields a recharge.
Crafting. Feels good to make stuff.
พี่ชุบนะ
ไปเลยช่วยเลย ช่วยบักโตโน่มาต่อ
<laughs> มันบุกไป
มันบุกไหมดูคน
We're already inside the next ring.
อื่นเขาว่าเขาอยู่ไหนบ้างอะดิ บุกอย่างนี้ต้องมั่นใจในตัวเอง หน่อย
Can't keep a hard bloke down.
แต่พี่ยิงโอ้โหมันเลยพี่คิปเปอร์เนี่ย
Gotta hop up here. Hammer. Hear that, Echo?
มันมี
Enemy activity over there. Care package coming down.
Enemy spotted.
Replenish the stores.
สู้อยู่สู้อยู่
แต่ปะ
เจ็บนะเจ็บ
เราต้อง
Target's close.
อ๋อเนี่ยกูเก็บเพื่อมึงเลยน้อง นี่กูแม่พี่ผมมีพลังจิตพี่ <laughs> เก็บเพื่อมัน
Half the squads are gone.
ไม่ธรรมดา
Separating the boys from the men.
หมุน
ไปเข้านี่เข้านี่
Might be something good this way. Listen up, I'm getting shot at.
ฟ้า เขาแตก
กล่องม่วง
เขาแตก ฟ้าหมดเลยตีนั้นอะ ตีนอกวงพี่ ฟานังตีนะก่อนนั้น
Come and get your birthday present.
พี่ตีอยู่
Replicator incoming. Get amongst it, fellas.
ฝั่งนี้
Others have been there.
ไม่รู้น่ากลับมาหรือเปล่าต้องขึ้นบนอ่ะ
ตอนนี้พี่ต้องการคูณ 3มาก
ผม อยู่นี่นะ บนนี้นะผมอยู่บนนี้นะ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปด้วย
เฮ้ยตัวละครมึงอย่าฟังพูดดีๆตัวละครนี้กูไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ชิวเล็ก
ผมสแกนนะผมสแกน
สแกนเลย
Deploy me knuckle cluster. Damn it.
โอ้
เรียบร้อย
Check your map.
โอ้ยมันเข้าเฮียอะไรอย่างนั้นน่ะ
I smelled them first.
Here.
Crap.
Not looking good.
Shooting. Reloading.
48
Optics here.
มีแล้วพี่
Sniper.
ข้างบนนั้นก็มีอยู่มั้งระวังนะ ชีวิตเล็กผมก็น้อยเลย
พี่ได้เพิ่มละ
โอเค
Shield cell here.
ไม่มีที่ขาไปดินะ กล่องม่วงหมดเลยนะ
Extended light mag here. Level 3.
มันก็เอานะมันก็เอานะมันก็เอานะ
มันจะขึ้นใช่ไหม
มันดูเสียท่านะก็ขึ้นนะ
แล้วขึ้นก็สวนอะ
Got a replicator coming down.
มันอยู่แถวๆนั้นแหละ แต่สภาพมันเหมือนกับเอานะ
Taking fire.
เดี๋ยวพี่รอดัก
เฮ้ยเฮ้ย
Prey spotted.
มี
Opening fire on our prey.
ชิบหายแล้วพี่
ช้าง มันขึ้น มันเตรียมขึ้นอยู่
เหี้ยเอ้ยข้างหลังก็สองตี้
Taking fire. Just giving my shields a recharge.
That's another squad shooting at us.
โอ้ย
Hope they suck at it. Recharge.
แม่ ต้องการสองทางอะไรทีนี้
Reloading.
เฮ้ยเฮ้ยจะสวยสวยสวยมึงจำมาเลย
จำมา
จำมาเลยมึงจำมาข้างหลังกูนี่สวยสวยมึงจำมา โอ้ยอย่ายิงโอ้ยอย่า ยิงยิงทำเหี้ยอะไรอ่ะ
Rings around the corner, 10 left.
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
จำไป
สลับที่กันสลับที่กัน บนนี้ไม่ไหวบนนี้ไม่ไหว
เออ
มาไปอยู่นั่นเลย ไอ้เหี้ยเสิร์ฟกล้วยให้กูจะชัดเลยนี่หว่าสวยดิ อย่างเงี้ย
The ring's moving.
โอ้กูเจอคนโง่อีกแล้วเหี้ยมันต้องป้องกันสองทาง สวยดีอย่างเงี้ย เล่นได้พี่ตรงนี้แถวนี้เล่นได้อยู่
ได้แล้วแต่แล้วไม่ได้เลย
เย้ย เฮ้ยนี่
I'm spotted, taking fire.
ช้าง ลงลงลง
มันรู้อยู่
Recharging shield.
มันไม่เอาเรา
ลงได้ลง
Just giving my shields a recharge.
ลงเหรอ
ลงลง
ลงเลยลงเลยลงเลย เฮ้ยนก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 หัวควายอ้าว
Switching it up.
เฮ้ยเกือบ
ได้อยู่
เกือบแล้วไอ้ช้าง
เย้ยนกแม่งติดคือ ขนาดผมฟูตี้เลย จุ๊ๆกันจุ๊ๆกัน
30 seconds,
มันต้องขึ้นฝั่งนู้น
รู้พี่มันรู้
rings close.
เราจะเอ
เฮ้ยมานี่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 มันไม่รู้มันไม่รู้มานี่ ไม่รู้เออเออเออ มันหาคนล่ออยู่
10 seconds, the ring's just ahead.
เออนั่นแหละน้อง ชิบหายแล้วละนะ
In progress.
เนี่ยงานยากเราละ
The ring's closing.
ใช่
Let's not get caught outside.
เอ
เฮ้ยไม่ยากละไม่ยากละ
อ
เออเออเออนั่นละ ไงเดี๋ยววะพี่ เอาไปเลยเลย
ไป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 
Opening. Taking fire.
โอ้โหไม่ไหว
I'm down. That's all.
ชุบเลยชุบเลยพี่
Fire.
เอาผมโล่ให้โล่ให้
กลางกลางกลาง
Down.
นี่เลยนี่เลย
I'm down.
โอ้ย
กลางไว้กลางไว้
กลางแล้วกลางแล้ว ว้า
Knock, knock.
กระสุนหมดไปดี
Mr. Pathfinder.
ไม่เป็นไร
Side and over here.
เจอคนโง่มันน่าเบื่อเหลือเกิน